ดีค่ะวันนี้เราก็กลับมาแบ่งปันอีกครั้งนะคะหวยรัฐบาลนะคะประจำปี 2565 นะคะวันนี้เราก็จะนำหน่วยบนมาฝากทุกท่านนะคะแนวทางในการจับนะคะเพื่อที่จะได้เลขน้อยลงนะคะก็อยากจะให้ทุกท่านลองนำเลขเด่นนะคะมาจับกับหน่วยบนดูนะคะเผื่อจะได้เลขในดวงใจแล้วก็นำไปซื้อหวยรัฐบาลกันนะคะเริ่มตั้งแต่วันที่ 16 มีนานะคะเราก็จะใช้อันนี้คือ 10 บนนะคะแล้วก็ 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่างนะคะแล้วก็บวก 5 คงที่เราจะใช้ 5 ตัวนะคะเดินต่อไปเลยนะคะ6บวก0บวก3แล้วก็บวก5นะคะเราก็จะได้4นะคะ5 6 7แล้วก็8นะคะเรานับเพียงแค่นี้นะคะแล้วก็นำ5ตัวนี้นะคะเป็นหน่วยบนต่อมานะคะเราก็จะมาดูว่าวันที่1เมษายนนะคะเลขออกหรือไม่618นะคะล่างออก10 8เข้าไหมคะ8เข้าหน่วยบนนะคะต่อมาเราก็ใช้หลัก10นะคะบวกกับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างแล้วก็บวก5คงที่เช่นเดิมนะคะ1บวก1เป็น2บวกกับ5เป็น7นะคะ7 8 9 0แล้วก็1นะคะวันที่16เมษายนนะคะ919ล่างออก58เลข9นะคะหน่วยบนก็เดินอยู่นะคะต่อมาเราก็ใช้หลัก10นะคะบวกกับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างแล้วก็บวก5คงที่นะคะเราก็จะได้9 0 1 2และก็3ต่อมาวันที่2พฤษภานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเลขออกหน่วยล่างหน่วยบนเลขอะไรนะคะมีไหมคะเลข2เข้านะคะต่อมาเราก็ใช้หลัก10บนนะคะบวก10ล่างแล้วก็หน่วยล่างแล้วก็บวก5คงที่นะคะแล้วเราก็เดินนับเพิ่มไปเลย8 9 0 1 2วันที่16พฤษภาเดี๋ยวเรามาดูนะคะว่ายังจะเข้าอยู่หรือไม่นะคะ012ล่างออก06นะคะหน่วยบนนะคะ2เข้าต่อมานะคะนำ10บนนะคะบวกกับ10ล่างแล้วก็หน่วยล่างอย่าลืมบวก5คงที่นะคะเราก็จะได้2 3 4 5แล้วก็6วันที่1มิถุนายนนะคะเลขออก196นะคะ เลข 6 คือหลักหน่วยนะคะ ก็ยังเดินดีอยู่นะคะ ล่างออก 02 ต่อมาเราก็ใช้เหมือนเดิมนะคะ 10 บนนะคะ บวก 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่าง แล้วอย่าลืมบวก 5 คงที่นะคะ เราก็จะได้ 6 7 8 9 แล้วก็ 0 วันที่ 16 มิถุนายนนะคะ เลขยังออกอยู่หรือไม่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ออก 807 นะคะ เลข 7 เข้าหลักหน่วยนะคะ ต่อมาเราก็ไปกันต่อนะคะ ก็ใช้ 10 บนบวก 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่าง บวก 5 คงที่นะคะ เราก็จะได้ 6 7 8 9 0 เช่นเดิม นำ 5 ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดท่านใดมีเลขเด่นที่น้อยตัวนะคะ เพื่อจะได้ลดจำนวนเงินลงนะคะ ก็ใช้เลขของเรานะคะเป็นหน่วยบนดูนะคะ อันนี้เป็น 1 กรกฎาคมแล้วนะคะ ก็มาดูว่า 417 เข้าหรือไม่ ล่างออก 61 นะคะ เลข 7 เข้าหลักหน่วยนะคะ ต่อมา 1 บวก 6 บวก 1 แล้วก็บวก 5 คงที่นะคะ เราก็จะได้ 3 4 5 6 แล้วก็ 7 วันที่ 16 กรกฎาคมนะคะ เลขออก 405 ล่างออก 53 นะคะ เลข 5 เข้าหลักหน่วยบนนะคะ ไปกันต่อนะคะ 0 บวก 5 บวก 3 แล้วก็บวก 5 คงที่นะคะ ก็ได้ 3 4 5 6 7 ต่อมาวันที่ 1 สิงหาคมนะคะ เลขที่ออก 594 ล่างออก 14 เลข 4 นะคะ เป็นหลักหน่วย ยังเข้าอยู่นะคะ เราก็ไปกันต่อนะคะ แล้วก็อย่าลืมบวก 5 คงที่นะคะ เลขที่เราจะได้ก็คือ 9 0 1 2 และก็ 3 ใช้ 5 ตัวนี้นะคะ เป็นหน่วยบน 16 สิงหาเลขออก 583 นะคะ ล่างออก 42 3 ยังเข้าอยู่นะคะ ต่อไปก็ใช้ 10 บนบวก 10 ล่าง แล้วก็หน่วยล่างบวก 5 คงที่ 9 0 1 2 และก็ 3 วันที่ 1 กันยายนนะคะ เลขออก 332 ล่างออก 83 นะคะ หน่วยคือเลข 2 นะคะ หน่วยบนยังเข้าอยู่นะคะ ต่อมาเราก็ใช้เลข 10 บนบวก 10 ล่าง แล้วก็หน่วยล่าง แล้วก็บวก 5 คงที่ เลขที่ได้ก็คือ 9 0 1 2 และก็ 3 16 กันยานะคะ เลขออก 703 ล่างออก 75 3ยังเข้าอยู่ ไปกันต่อค่ะ หลัก10คือ0บวก10ล่างแล้วก็หน่วยล่างแล้วก็บวก5คงที่นะคะ เป็น7 8 9 0และก็1นะคะ วันที่1ตุลาคมนะคะ เลขออก669นะคะ50นะ ล่าง หลักหน่วยก็คือ9นะคะ ยังเดินดีเข้าดีนะคะ ต่อมาเราก็ใช้10บนบวก10ล่างหน่วยล่างแล้วก็บวก5คงที่นะคะ เราก็จะได้6 7 8 9 แล้วก็0วันที่16ตุลานะคะเพิ่งออกไปนะคะ106ล่างออก15นะคะ หน่วยนะคะก็คือเลข6ยังเข้าอยู่นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ ว่างวดต่อไปยังจะเข้าหรือไม่นะคะ อย่าลืมบวก5คงที่นะคะ เราก็จะได้1 2 3 4และก็5นะคะ เป็นหน่วยบน เพราะฉะนั้นนะคะวันที่1พฤศจิกายนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า ผลที่ออกหน่วยบนเราจะมี1 2 3 4 5หรือไม่นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางนะคะสำหรับท่านใดนะคะมีเลขเด่น ก็อย่าลืมนำหน่วยบนไปจับเจาะดูนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเรามาดูกันอีกว่าเราจะมีหลัก10บนมาฝากทุกท่านหรือไม่นะคะ อันนี้เป็นเพียงแนวทางเล็กๆน้อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ